ครับ สวัสดีทุกคนที่ติดตามอยู่ทางช่อง YouTube Channel นะครับ วันนี้ก็จะมีเทคนิคในการทำ Reading นะครับ หรือในการอ่านเนี่ย มานำเสนอให้ทุกคนได้ลองดูนะครับ นี่คือเนื้อหาจริงนะครับ ที่พี่ได้เพิ่งสอนไปเมื่อสดๆร้อนๆนี่เองนะครับ เป็นการสอนตัวต่อตัวแบบออนไลน์นะครับ ให้กับน้องมุกนะครับ คราวนี้น้องมุกก็รู้สึกชอบวิธีการนี้มากเลยนะครับ เขารู้สึกว่าเออมันว้าวดีนะครับ เออก็วันนี้อยากจะนำมาแบ่งปันนำมาแชร์กันตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ลองดูนะครับ นี่คือ1 paragraph นะครับ ใน paragraph เนี่ยเราจะมาทำการดูกันคร่าวๆก่อนว่ามันมีกี่ประโยคนะครับ เดี๋ยวดูตามพี่ละกันดูนะครับ ประโยคคือขึ้นตัวใหญ่จบด้วย full stop ครับ ตรงนี้พี่เห็นแล้วครับ ประโยคที่ 1 ครับ ขึ้นมาแล้วครับ full stop จบตรงไหน จบตรงคำว่า contention ครับ เห็น full stop แล้วนะครับ ต่อไปครับประโยคที่ 2 ครับ ประโยคสีเขียวนะครับ ขึ้นตรงคำว่า advocate เป็นตัวใหญ่นะครับ แล้วไปจบที่ full stop ครับ ต่อไปประโยคที่ 3 ครับ ประโยคสีส้มหรือสีน้ำตาลแถวๆเนี้ยนะครับ ก็ขึ้นตัวใหญ่เหมือนกันครับคำว่า conversely นะครับ แล้วไปจบ full stop ที่คำว่า ventures ตรงนี้ โอเคนะครับ ประโยคสุดท้ายแล้วครับ ประโยคที่ 4 ประโยคสีชมพู ขึ้นตัวใหญ่ตรงนี้ครับ แล้วไปจบ full stop ที่คำว่า perspective ตรงนี้อ่ะเพราะงั้นตอบได้แล้วครับว่าใน paragraph นี้มีทั้งหมด 4 ประโยคนั่นเองนะครับ คราวนี้เราจะลองมาดูนะครับว่าทำยังไงอะให้เราแบบอ่านได้เร็วขึ้นอ่านได้คล่องที่สำคัญจับประเด็นได้อย่างถูกต้องด้วย มาดูนะครับ เดี๋ยวดูพร้อมพี่นะครับพี่ทำการเปิดวงเล็บไว้หน้า in ครับ แล้วพี่จะมาปิดหลังคำว่า allocation ทีนี้พี่จะรู้ทันทีแล้วว่าคำว่า issue ครับ จะทำหน้าที่เป็น subject ให้กับประโยคสีน้ำเงินนะครับ พี่เปิดวงเล็บหน้า of แล้วพี่ก็มาปิดหลังคำว่าตึ๊ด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 คำว่า imperatives เสร็จปุ๊บพี่เห็นคำว่า has engender ครับ จะทำหน้าที่เป็น verb แท้ให้กับประโยคนี้แหละนะครับ engender เป็น verb ที่ต้องการกรรมนะครับ กรรมจะอยู่ในคำว่า contention ครับตรึงสรุปว่าประโยคที่ 1 คือประโยคสีน้ำเงินเนี่ย จริงๆแล้วมันคือ subject verb แล้วก็ object ครับ ก็คือประธานกริยา แล้วก็กรรมนั่นเอง โดยมีประธานอยู่ที่คำว่า issue ครับแล้วก็ verb อยู่ที่คำว่า engender engender จะมีความหมายแปลว่าทำให้เกิด ก่อให้เกิดนะครับ ทีนี้ครับมันมีรายละเอียดนิดนึง เนื่องจาก engender เนี่ยเขาใช้อยู่ในรูปที่เป็น present perfect ก็เลยต้องมีการใช้ have หรือ has เนี่ยมาประกบด้วยนะครับตัวนี้จะเขียนให้รู้นะครับว่าเป็น has บวก verb ช่อง 3 ซึ่งก็จะตรงกับเรื่อง present perfect นั่นเอง แต่ความหมายจริงๆ ก็อยู่ที่ความหมายของคำว่า engender นั่นแหละครับ แปลว่าก่อให้เกิด ก่อให้เกิดอะไรครับ ก่อให้เกิด contention contention เป็นกรรมนะครับ contention จะหมายถึงการแบบโต้แย้ง โต้เถียงกัน เหมือนถกเถียงกัน ทะเลาะกันอะไรเงี้ยนะครับ คือความเห็นไม่ลงรอยกันนั่นเอง อันนี้จะอยู่ในคำว่า contention นะครับ ต่อไปครับไปดูประโยคที่ 2 ก็คือประโยคสีเขียวแล้วนะครับ เอาแล้วนะครับ ขึ้นต้นมาเลยครับ advocate นี่เป็น subject อยู่ตรงนี้นะครับ คราวนี้พี่เปิดวงเล็บหน้า of ครับ แล้วก็ปิดหลังคำว่า transport ตรงนี้พี่เห็นทันทีแล้วครับว่า posit เป็น verb ครับ และพี่ก็เห็นคำว่า paramountcy ตรงนี้เป็น object ครับ ได้มาอีกแล้วนะครับจับประเด็นได้เร็วมากเลย โครงสร้างยังคงเป็น subject verb แล้วก็ object นะครับ subject คือคำว่า advocate advocate ในที่นี้หมายถึงผู้สนับสนุนนะครับแล้วก็ verb อยู่ที่คำว่า posit posit จะมีความหมายเหมือนกับว่า แสดงทัศนะ หรือว่าแสดงความคิดความเชื่อความเห็น หรือว่าเป็นการทึกทักเป็นการสมมุติเอาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้เขาได้แสดงอะไรครับ เขาได้แสดงถึงparamountcy หมายถึงความสำคัญนะครับ เวลาพี่แปลคำนี้พี่ชอบแปลเป็นคำว่าความสำคัญสูงสุดด้วยนะครับในที่นี้คือคำว่า paramountcy นะครับ paramountcy โอเค ต่อไปครับ ประโยคถัดไปประโยคที่ 3 ประโยคที่ 3 เนี่ยมีความน่าสนใจ เพราะมีการใช้คำว่า conversely มาขึ้นต้น ทีนี้มันเป็นรอยต่อของประโยคที่ 2 กับประโยคที่ 3 นะครับ อ่ะ มันก็เป็นเสมือนคำว่าแต่นั่นเองครับ คืออย่างนี้ครับ converse เนี่ย conversely เนี่ยจะคล้ายๆคำว่า however ซึ่ง however ก็จะคล้ายๆ but มันจะเป็นความหมายว่า 2 อย่างเนี่ยนะครับของ 2 ข้อมูลเนี่ยน่าจะตรงข้ามกัน ก็คือประโยคที่ 2 กับประโยคที่ 3 จะต้องมีเนื้อหาที่มันตรงข้ามกันนะครับ คราวนี้นะครับมาดูนะครับอ่ะว่าเราได้ detractor เป็น subject ครับ แล้วเราได้ propound เป็น verb แล้วเราได้ notion เป็น object ครับแสดงว่าประโยคที่ 3 เนี่ยยังคงเป็นโครงสร้างคล้ายๆเดิมนะครับ เป็น subject verb แล้วก็ object อ่ะ detractor เป็น subject นั่นเองนะครับ แล้วก็ verb อยู่ที่คำว่า propound ส่วนกรรมจะอยู่ที่คำว่า notion นะครับ ได้แล้วนะครับ ทีนี้ครับ detractor เนี่ยขอพูดถึงลงรายละเอียดคำศัพท์นิดๆหน่อยๆนะครับ ตรงนี้มีความรู้ที่ซ่อนไว้อยู่คำว่า track เนี่ยแปลว่าดึงครับ มันจะตรงกับคำว่า draw draw นี่สามารถแปลว่าวาดก็ได้ หรือแปลว่าดึงก็ได้นะครับทีนี้ถ้า track แปลว่าดึง D ตัวนี้แปลว่า down ครับมีความหมายว่าดึงลงนั่นเองครับดึงลง ดึงลงในที่นี้สมมุติว่าเขาเสนออะไรมาสักอย่างหนึ่ง แล้วเราอ่ะดึงลงอย่างเงี้ยทำให้มันหมดคุณค่าลงอย่างเงี้ย เราไปดึงมันลงทำให้มันหมดคุณค่าลง ก็คือการไปวิจารณ์ครับในเช่นนี้ detractors สามารถหมายถึงผู้วิจารณ์ได้ คราวนี้ลองดูดีๆครับ เนื่องจากประโยคที่2นะครับ มันจะต้องขัดแย้งกับประโยคที่3นะครับ เพราะเราเห็นตรงคำเชื่อมในคำว่า conversely นึกออกไหมทำให้ข้อมูลนี้ขัดแย้งกัน ประโยคที่2เนี่ย subject คือคำว่า advocate แปลว่าผู้สนับสนุน หลังจากนั้นถูกเชื่อมด้วยคำว่า conversely ทำให้ข้อความตรงกันข้าม แล้วก็มาพูดถึง detractor ก็พอจะเดาได้ครับว่าอะไรครับที่จะตรงข้ามกับคำว่าผู้สนับสนุนครับ ก็จะต้องหมายถึงผู้คัดค้านนั่นเอง โอเคไหมครับ แล้วคราวนี้คำว่า detractor ซึ่งเราได้บอกไว้ว่ามันแปลว่าผู้วิจารณ์เนี่ย ผู้วิจารณ์กับผู้คัดค้านเนี่ย จริง ๆ มันคือความหมายคล้ายๆกันเลยนะครับ โอเคไหมครับ ก็คือเขาเสนออะไรมาสักอย่างหนึ่งแล้วมีผู้ไปวิจารณ์อย่างเงี้ย ก็เหมือนเสมือนมีผู้ไปคัดค้านนั่นเอง เข้าใจยังครับว่าประโยคที่ 2 กับประโยคที่ 3 ก็จะทำหน้าที่ขัดแย้งกันในเชิงเนื้อหาไปเลยนะครับ ต่อไปครับไปดูอ่ะก่อนจะไปดูประโยคที่ 4 ขออธิบายถึงคำว่า propound ก่อนอีกสักนิดหนึ่งนะครับคำว่า pound เนี่ยตรงนี้เท่ากับคำว่า put นะครับแปลว่าวางนะครับ และ pro ตรงนี้แปลว่าข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นการไปวางข้างหน้าเนี่ยเหมือนการเป็นนำเสนออะไร ในที่นี้ propound ก็แปลว่าเสนอ แล้ว notion นี่หมายถึงไอเดียครับ notion หมายถึงไอเดีย ก็คืออ๋อเขาเสนอไอเดียนั่นเอง คราวนี้ครับ สมมุติว่าน้องยังไม่ต้องอ่านเข้าใจทั้งประโยคนะ แต่น้องจะเริ่มจับประเด็นได้ดีมากแล้ว เดี๋ยวลองทำตามพี่นะครับ ลองทำตามพี่อย่างนี้นะครับ ดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ประโยคที่หนึ่งครับ issue คือประเด็นหรือประเด็นปัญหา ได้ไป engender ครับ ได้ไปก่อให้เกิดข้อขัดแย้งครับ ก็คือ contention นั่นเอง ต่อไปครับ ประโยคที่ 2 advocate ครับ ผู้สนับสนุนครับ ได้ไป posit นะครับ ก็คือเหมือนไปแสดงทัศนะ ไปแสดงให้เห็นถึงความสำคัญในที่นี้คือ paramountcy นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อหาต่อไป อันนี้เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับ ต่อไปประโยคที่ 3 ครับ เนื่องจากมันจะต้องขัดแย้งกับประโยคที่ 2 ใช่ไหม เพราะเราสังเกตจากคำเชื่อมมาแล้วนึกออกไหมครับ เราก็เลยพอจับใจความได้ว่า ตรงนี้ก็น่าจะหมายถึงฝ่ายที่ตรงกันข้าม ก็คือฝ่ายคัดค้านนั่นเอง ฝ่ายคัดค้านครับเขาก็ได้เสนอไอเดียคือก็ได้ propound notion ออกมาเหมือนกันนะครับ ไอเดียของเขาเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปว่ากัน โอเคนะครับ คราวนี้ครับมาขมวดตรงขมวดปมอะครับ ตรงประโยคสุดท้ายคือประโยคที่ 4 นั่นก็คือประโยคสีชมพู ในที่นี้มาดูนะครับ เขาบอกว่า article นี้ก็คือบทความนี้นะครับอ่ะจะ will อะไรครับ will expound จะ will expound ก็คือตรงนี้ will เนี่ยจะบวกด้วย verb ช่องศูนย์หรือ verb infinitive นะครับ พี่จะเขียนไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เราก็จะได้โครงสร้างมาแล้วครับ เป็นโครงสร้างเป็น subject แล้วก็เป็น verb subject อยู่ที่คำว่า article ครับ คือบทความนี้ บทความนี้จะทำอะไร บทความนี้จะมา expound expound ในที่นี้แปลว่าจะมาชี้แจง จะมาอธิบายอะนะครับ แต่ขอบอกไว้ก่อนนิดนึงว่า expound เนี่ยในที่นี้มันจะถือเป็น verb ที่ไม่ต้องการกรรมนะครับถ้าใครอยากรู้เรื่องนี้พี่จะขอเกริ่นอนุญาตเกริ่นไว้นิดนึงนะครับ ขออนุญาตเกริ่นนิดนึง คืออย่างนี้ครับ ในภาษาอังกฤษมันจะมี verb ที่ต้องการไม่ต้องการกรรมนะครับ เขาจะเรียกว่า vi นะครับจำไว้ก่อนเลยนะครับ VI คือ verb ไม่ต้องการกรรม ส่วน VT ครับ VT คือ verb ต้องการกรรมนะครับ VT นี่ไม่ใช่ VT แหนมเนืองนะครับ แต่เป็น VT ที่หมายถึง verb ต้องการกรรม โอเคนะครับ ทวนอีกรอบนะ VI ไม่ต้องการกรรม แต่ VT เนี่ยเป็น verb ที่ต้องการกรรม คราวนี้คำว่า expound เนี่ยมันแอบมีความพิเศษอยู่อย่างนี้ครับ ถ้ามันใช้เป็น verb ไม่ต้องการกรรมใช่ไหมใช้เป็น VI ใช่ไหมครับนะครับ มันจะตามด้วยคำว่า on หรือไม่ก็ตามด้วยคำว่า upon ครับ อันนี้เมื่อเราใช้แบบไม่ต้องการกรรมนะ แต่ถ้าเราเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้เป็น verb ต้องการกรรมนะครับคำว่า expound เนี่ยมันจะบวกกรรมทันทีเลย เห็นไหมครับ verb ที่ต้องการกรรมนี้มันจะบวกกรรมได้ทันทีเลยนะครับอ่ะในที่นี้เนื่องจาก expound ดูจากในประโยคนะ มันไปกับ expound upon ครับมันก็เลยมองเสมือนเป็น verb ไม่ต้องการกรรมนะครับ อันนี้พี่อธิบายไว้ให้ค่อนข้างละเอียด เผื่อว่าบางคนอาจจะงงว่า เอ๊ะทำไมหลาย ๆ ประโยคเนี่ย มันเห็นเป็นประโยคที่มี subject มี verb แล้วก็มี object คือมีกรรมด้วย แต่ทำไมประโยคที่ 4 เนี่ย มันเป็นประโยคที่เราไม่ถือว่าเป็นประโยคมีกรรมนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็ฟังประกอบไว้เป็นความรู้ก็ได้นะครับ แต่ใจความหลักๆ หรือวิธีการที่อยากนำเสนอหลักๆ ในวันนี้ ก็คือน้องจะต้องหา subject กับ verb ให้ได้อย่างรวดเร็วเลยครับ เวลาน้องอ่านประโยคนะครับ จะทำให้น้องประติดประต่อเรื่องราวได้เร็วมากๆเลย แล้วก็เข้าใจทั้ง paragraph ได้เลยนะครับ คราวนี้ขอพูดคุยกันเล่นๆอีกนิดหนึ่ง สมมุติว่าน้องไปเปิด dict ทุกคำแล้วก็จดคำแปลภาษาไทยให้กับทุกคำศัพท์ที่น้องไม่รู้ เคยทำไหมครับ พี่เชื่อว่าหลายคนเคยทำคือไม่รู้คำไหนก็เปิด dict เปิด dict มาก็แปลเป็นภาษาไทยประกบไว้นะครับ วิธีนี้ก็ไม่ได้ถือว่าผิดพลาดอะไรนะครับ แต่ลองสังเกตไหมว่าบางครั้งเราแปลเสร็จหมดทุกคำแล้ว พอมาเรียบเรียงใหม่หมดทำไมเราไม่เข้าใจเลยอะเราไม่เข้าใจประโยค เราไม่เข้าใจความหมายของ paragraph เลย นั่นอาจจะเป็นได้ว่าไม่ใช่ติดขัดเฉพาะแค่คำศัพท์นะครับ บางทีเราอาจจะติดขัดในส่วนที่มันเป็นโครงสร้างประโยคนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนะครับการจะเรียน reading ให้ได้เก่งเนี่ยหนึ่งเลยจะต้องท่องศัพท์แหละสองก็จะต้องรู้โครงสร้างในการอ่านด้วยนะครับ มันจะช่วยได้อย่างมหาศาลเลยนะครับทำให้จับประเด็นได้เร็วๆนะครับ ส่วนใครที่อยากรู้คำศัพท์แต่ละคำเนี่ย พี่เชื่อว่าน้องสามารถไปเปิดดูได้ ว่าแต่ละคำมันหมายความว่าอะไรได้บ้างนะครับ แต่วันนี้พี่ขอนำเสนอในส่วนที่เป็น structure ที่สำคัญในการอ่านนะครับอ่ะฝากไว้นะครับ ลองทบทวนดูหลายรอบนะครับ เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณครับ